งั้นต้องเริ่มเริ่มเลยเนาะ พร้อมไหมครับทุกคน งั้นต้องเริ่มที่พัดเลยครับในฐานะผู้กำกับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ฮะหลานม่า
ครับ มันต้องพูดอะไรนะครับโทษที
เป็นเป็นไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้โปรเจกต์นี้กับมันรูปเป็นร่าง
อ๋อ อ๋อ
คือพูดเหมือนที่พูดเมื่อกี้หมดเลยอ่ะ
แล้วตอนเนี้ย
อ้าวเริ่มใหม่เหรอ
ไม่เพราะว่าเพราะว่า
เริ่มเลยครับ
ก็
เห็นว่าแบบทำมานานอยู่กับมัน
ครับ
สามปี
มานานสาม
อ๋
ที่อยู่
เออทำไม
ปีอ่ะ
กับโปรเจ
ต้องสาม
อ
กต์นี้
ปีแล้วตอนนั้นเอาอะไรกินระหว่างทาง
เออ เอามีพิธีกรรมเลย
เขาเขาแบ่งใจเขาแบ่งใจอ๋อ
อ๋อ
ก็ ผมว่ามันเหมือนมันเป็นหนังเหมือนส่งไม้ต่อฮะหมายว่าไม้ต่อนี่มันเริ่มมาจากแบบเหตุการณ์ในชีวิตจริงของทุกคนนะ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราผมว่าเราทุกคนแชร์อะไรบางอย่างที่มันมันเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ยเราแบบอยู่ในครอบครัวครอบครัวอันนี้อันนี้ดูเป็นครอบครัว เดียวครอบครัวใหญ่ผมว่าประเทศมันก็เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะไรเงี้ยหรือวัฒนธรรมหนึ่งก็เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีพี่เป็ดที่เขาเป็นคนเขียนบทเขาก็เหมือนไป pick up สิ่งนี้ขึ้นมาจากประสบการณ์ชีวิตเขาซึ่งมันผมคิดว่าน่าจะ relate กับทุกๆคนเขาก็ส่งเรื่องเนี้ยมาให้ผมผมก็ develop เรื่องนี้พร้อมกับเขาพร้อมกับโปรดิวเซอร์แล้วพอมันเป็นบทขึ้นมาปุ๊บผมก็ส่งไม้เนี้ยต่อมาให้นักแสดงส่งมาเนี่ยต่อให้ทีมงานแล้วทีมงาน ถ่ายทำเสร็จปุ๊บผ่าน ก็ส่งต่อให้คนตัดต่อส่งต่อให้พี่ก้องคนทำเพลงแล้วก็เนี่ยผมว่ามัน ใช้เวลาสามปีเนี่ยค่อยๆส่งไม้ต่อมาแล้วผมคิดว่าตอนนี้ไม้มันกำลังจะ มาถึงคนดูทุกคนอะไรเงี้ยเคยจริงผมก็
ทำไมมันนานจังอะทำไมมัน
ซึ่งสามปีมันเออ
มานานจะใช้เวลานาน
ถึงสามปี
อ๋อ
ถึงสามปีพัด
เออหนังทั่วไปมันไม่
ทำไมนานเนาะ เพราะว่ามันยากอ่ะคือหมายถึงมันยากครับเพราะว่า
เออ
อย่างที่นักแสดงทุกคนเห็นมันแล้วก็อาจได้ดู trailer อะไรเงี้ยบทมันอาศัยความเป็นธรรมชาติสูงมากฮะ
อ่า
ที่ผมเคยทำมาอาจจะเป็นแบบเอ่อ เอส โอ เอส เป็นเรื่องสเก็ตบอร์ดเป็นเรื่องโรคซึมเศร้าเป็นข้อมูลตัวละครค่อนข้าง fiction หรือว่าสัตว์เตรียมโกงซึ่งมันก็จะมีความแบบ ฉึบฉับมีความ thriller มันจะมีความเป็นหนังที่เป็นหนังหนังแต่เรื่องเนี้ยมันเป็นหนังแบบมันเหมือนเป็น slice ของชีวิตนะฮะซึ่งการที่จะแบบว่าเขียนบทที่มันเป็น realistic อะสำหรับผมอะคิดว่ายากที่สุด พอมันต้องไปดึงออกมาว่าแบบเราไม่สามารถดีไซน์ได้เลยว่าแบบเฮ้ยเราอยากให้ซีนนี้เป็นแบบนี้เราอยากให้ซีนนี้แบบนี้แล้วก็สร้างๆไปสิมันทำได้แต่ว่ามันไม่มันจะไม่ได้ความ มันจะไม่ได้ความจริงอะฮะซึ่งผมรู้สึกว่ากับหนังเรื่องเนี้ยกับไอเดียเนี้ย ความจริงคือสิ่งที่ รุนแรงที่สุดอะความจริงคือสิ่งที่ impact ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยยากมากที่จะแบบว่า มัน control ยากว่าเราจะ เขียนซีนนี้ได้ยังไงบางทีเราอยากมีซีนเนี้ยแต่มันไม่ work สักทีก็ต้องผ่านเวลาแก้ไปแก้มาแก้ไปแก้มาจนเฮ้ย อยู่ดีอาม่าผมก็พูดคำนี้ออกมาเนี่ยเพราะอ๋อมันอยู่ซีนนี้ได้ก็ค่อยย้อนกลับมาเขียนซีนนี้แล้วมันแบบบางทีแบบ Bbillkin พูดคำนี้เฮ้ย ย้อนกลับมาเขียนนี้พี่ดูพูดประสบการณ์นี้มาเฮ้ยผมก็ย้อนกลับมามันก็คือแบบค่อยๆปะติดปะต่อมันจะเหมือนแบบหนังมันจะเป็นเหมือน collage ของชีวิตทุกคนที่ผมรู้จักอะเอามาต่อรวมกันจนกลายเป็นความจริงชุดใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยใช้เวลา
งั้นขอ
ได้ได้ casting นักแสดงชุดนี้มาเป็นไงบ้าง
ขอถามได้ไหมคะทำไมเป็นเป็น
ครับได้
เออ
สี่คนนี้
ทำไมเป็นสี่คนนี้ครับ
เอาเอาเอาแค่สี่ตัวคนนี้ก่อนว่าทำไม
อ่าได้
จริงๆทีละคนเลยนะครับจริงๆตอนที่บทมันเสร็จปุ๊บอะผมอะเอ่อ คิดถึงพี่ดูก่อนคนแรก คนแรกสุดเลยนะฮะคือเป็นกูเคียงคือผมมาได้เจอพี่ดูตอนที่เรารับประกาศรับรางวัล ซีรีส์ปีก่อนหน้าอะไรเงี้ยเจอกันในซูมแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มีของอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าผมอยากร่วมงานด้วยแล้วก็เห็นภาพพี่เป็นกูเคียงก็เลยโทรไปคุยกับพี่คนแรก
อ๋อ
ซึ่ง
อ๋อเหรอ
ใช่คุยกับพี่คนแรกเลยแล้วก็
Bbillkin ไม่คนแรกเหรอ
Bbillkin ยังตอนนั้น Bbillkin ยังไม่ได้เป็นบิวกินเลยฮะ
ผมคนสุดท้ายเลยพี่
จริงเหรอ
คนนี้คนนี้ท้ายกว่าคนนี้ท้ายกว่า
เฮ้ย ผมผมเป็นเศษของหนังเรื่องนี้
อย่าร้องอย่าร้องไม่เอาอย่าร้อง
ไม่ใช่เลย
วัดตัวน้อย
แล้วก็ก็จนพี่ดูเข้ามาแล้วเสร็จปุ๊บก็เริ่มเป็นแล้วก็เราก็หาพยายามหากูโซยแต่กูโซยเนี่ยภาพไม่ชัดเพราะว่า ว่าจะเป็นใครเพราะว่า มันเป็น character ที่เล่นยากอ่ะหมายถึงว่า เออนึกไม่ออกหมายถึงว่าคือจริง
ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย
พี่ ยากจริงคือพี่เผือกอะอยู่ใน choice ตั้งแต่แรกๆแล้วแต่ว่าแบบ ก็รู้สึกตอนนั้นเอาจริงรู้สึกว่าพี่เผือกไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่ได้มีความ loser เหมือนกูโซย
อ่า
ขนาดนั้นคือมีความแบบเรารู้สึกว่า
มีทรงเกิน
พี่พี่ มีทรงเกินอะเป็นผู้เป็นคนวันแรกที่เจอก็ยัง
ใช่
ไม่มี
แบบ
ใช่ใช่
ทรง
คุยเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยว่าแบบมันมีทรงเกินนะอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็แต่ก็สุดท้ายก็ พี่เผือกก็ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็ พี่เผือกมาแล้วก็ปรับ ส่วน Bbillkin นี่ก็ ถัดมา Bbillkin ก็คือเป็นแบบ เป็นนักแสดงที่ผมรู้จักกับเขาอะหมายถึงว่ารู้จักกันว่าผมเคยทำงานให้นาดาว Bbillkin ก็เคยทำงานตรงนี้มันเหมือนเดินเดินเฉี่ยวกันไปสวนกันมาบ่อยๆแต่ไม่เคยร่วมงานกันเคยคุยเฮฮากันอะไรเงี้ย
สวนกันตลอด
แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่เป็น outing นาดาวมั้งแล้ว Bbillkin ไปผมไป Bbillkin ก็เฮฮากับเพื่อนๆเขาตามภาษาอะไรเงี้ยผมก็นั่งอยู่แล้วผมก็เห็นว่าเฮ้ยไม่ น่ารักอะหมายถึงว่าวิธีการที่เขาแบบ entertain คนอื่นเหรอหรือคือเขาไม่ได้พยายาม entertain คนอื่นแต่เขาเป็นตัวของเขาเองแล้วมันแบบมันเป็น center ของความสนใจโดยที่เขาไม่ได้พยายามอะไรเงี้ย
ขี้แกล้งไง
มันเป็นนิสัย
ใช่แกล้งคนนู้น
แล้วผมก็รู้สึกว่า
โอ้โหทั้งกองอ่ะ
โอ้ยผมมาโดนพี่พี่ดูแกล้งตลอดเลยเนาะ
ผม
เหรอ
พี่เนาะ
จ้า
อ่า
จ้า
ออก
คือเอาจริงวันนั้นผมรู้สึกว่าเขา shine ออกมาเลยนะบนชายหาดยังจำได้โอ้ย
อ่า มีใจหาด
ชายค่ะ
มีเสน่ห์ว่ะ
โอ้ชายเหรอมีชายหาดด้วย
แต่ว่าไม่ยังไม่มีบทนี้ยังไม่มีบทนี้ตอนนั้นไม่มีแต่ก็ก็เก็บไว้ในหัวเนี่ยแล้วก็เริ่ม cast นักแสดงแล้วก็เลยเหมือน ก็เอา Bbillkin เข้ามาด้วยก็มา cast กันซึ่ง cast แบบยากลำบากมากกับ Bbillkin อ่ะหมายถึงว่าเพราะว่า เราได้เลยปะ
เล่าได้เลย
อ๋อโอเคเพราะว่าเพราะว่า คือ Bbillkin ไม่เคยเล่นหนังด้วยแล้วก็ อาจคือเวลาเขาแบบเป็นตัวเองแล้วมันมีเสน่ห์มากๆผมมาดันไปชอบภาพนั่นแหละที่เขาแบบมีเสน่ห์ที่เขาไม่คิดเลยเลย
อืม
แต่ว่าพอเขาเล่นปุ๊บอะเขาดันไม่ไม่อยู่ในโหมดของการแสดงที่เขาเอาสิ่งนั้นออกมาจากตัวเขาอะฮะมันเป็นการแสดงที่แบบอ๋อโอเคบทเป็นแบบนี้เขาจะเล่นท่าทีแบบนี้อะไรเงี้ยผมเฮ้ยทำไมมันไม่ใช่วะไม่ใช่วะก็แบบ พยายามในห้อง cast นะก็พยายามจะแบบปรับปรับว่าเอ๊ะทำไมก็ไม่ได้ก็ไม่ไม่ได้ จนแบบว่า ก็พยายามจะเล่าให้เขาฟังว่าจริงๆอ่ะผมไม่ได้มองหา acting แบบที่เขาเข้าใจอ่ะแต่มันเป็นนามธรรมมากทั้งคู่นะมันภาพในผมแบบนี้เขาเป็นการเล่นแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่เคยเล่น ไม่เคยทลายกำแพงระหว่างตัวเขาจริงๆกับการแสดงเหมือนกันสำหรับ สำหรับบทบาทที่เขาได้รับก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย จนแบบคุยกันจนแบบโอ้แบบจน
นานเยอะครับเยอะมาก
เริ่มนานมากนานมากเลยเงี้ยจนแบบเริ่มแบบว่า เหมือนเขาเริ่มเข้าใจผมก็เริ่มเห็นว่าเขาเริ่มเข้าใจแล้วเขาก็เริ่มเป็นธรรมชาติออกมาเรื่อยแวบแรกที่เขาเป็นธรรมชาติออกมาในเทป cast ปั๊บอ่ะผมแบบต้องคนนี้เลยอะไรเงี้ย คือเพราะว่าเพราะว่ามันเราต้องการย้อนกลับไปที่นั่นแหละในสไลด์คือผมต้องการความเป็นธรรมชาติครับ มันก็เลยเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย
อาม่าปฐมบทของเรื่อง
ครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็คนสุดท้ายคนนี้ยากที่สุดเพราะว่า นักแสดงรุ่นนี้อ่ะหมายถึงว่าแบบบทหนักแบบนี้แล้วก็
บทหนักด้วย
คือ มันยากที่จะเห็น
หามาเป็นร้อยๆ
หาคนที่ คือจริงๆคือต้องการคนที่มีพรสวรรค์เท่านั้น ถึงจะสามารถเป็นธรรมชาติในกล้องได้โดยที่ไม่มีแบบ concept ว่าการแสดงคืออะไรมาก่อนเลยก็เลยหา cast แล้ว cast อีก cast แล้ว cast อีกจนกระทั่งมาเจอยายแต๋ว แล้วก็แบบเอ๊ะยายแต๋วน่าสนใจมากๆดูแบบดูน่ารักมากๆ แต่ว่า ไม่รู้ว่าเข้ากับ Bbillkin ได้หรือเปล่าก็เลยเอา Bbillkin มาช่วยทำ cast ก็เป็นที่มาของคลิปตีมือนั้นอะไรเงี้ยพอเริ่มเขาเริ่มตีมือเขาแหละ มันแบบใช่เลยอ่ะมันคือแบบมันคือคนนี้มันคือสองคนนี้แล้วก็บวกกับ ครอบครัวพี่ดูพี่เผือกแล้วก็พี่เจียที่ที่รออยู่แล้วก็รู้สึกว่าจิ๊กซอว์มันลงล็อกกันหมดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการร่วมงานกับนักแสดงกลุ่มนี้มันเป็น จริงๆเป็นบุญของผมนะหมายถึงว่ามันเป็นแบบ
อืม
มันเป็นความพอดีที่ความตั้งใจของเราที่รับไม้ต่อมา แล้วมันมามาเจอคนที่เหมาะสมในทุกๆบทบาทแล้วก็ได้ทำมันออกมาบนเงื่อนไขที่ทุกคนก็ ผมเข้าใจทุกคนมีความสุขนะ หมาย <laughs> ว่าก็
มีมี
แบบ แล้วทุกคนก็ ทุกคนก็ทุกคนก็มอบสิ่งที่ ทุกคนอ่านบทตีความแบบตัวเองแล้วก็มอบสิ่งนี้โยนกลับมาตรงกลางอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่านักแสดงทีมนี้เป็น dream team ของผมครับ
ถามคุณยายแต๋วก่อนนักแสดงหน้าใหม่ กับบทบาทที่ค่อนข้างยากทำไมถึงรับเล่นเรื่องนี้คะ
ก็ ทีแรกก็ คือไม่มีใครเรียกกันเนาะ
อ้าว
ในในงานไม่มีคือคือไม่คือคือที่เขาหามาเนี่ย
ชอบชอบเหมือนผมแหละเขาก็ถามว่าทำไมไม่เล่นหนัง
ไม่มีไม่มีใครใครเรียกมาเลย
ไม่มีใครจ้างกู
ก็จนกระทั่งเขาหากันไม่ได้ แต่แล้วก็ หาไม่ได้
โคตรแมนเลย
ยังไม่เจอที่เหมาะสม
เขาก็เลย เออยังไม่เจอ
อ่า
ทีนี้เขาก็
อันนี้เทรนเทรน
ตรงไป
ก็มีมี
เทรนออกสื่อ
มีผู้ช่วยผู้กำกับเนี่ยเขาเขาเคยเอายายไปเล่น เอ็ม วี ของเขา
อ่า
อ่าตอน
เป็นผู้ช่วยผู้กำกับของกองนี้เคยทำงานกับยายชื่อปอน
อ่า ทำงานกับยายอืมเขาเป็นอะไรอ่ะ เป็นทำงานเป็นเด็กเด็กจุฬาอยู่ตอน
อ่า
อืม
อ่า
นั้นมาขอยายไปเล่น เอ็ม วี ของเขา แล้วก็ไปเล่นพอเล่นเสร็จเขาก็มาถามว่าทำไมไม่เลือกคุณยายแต๋วอะ
อืม
อืม
ทุกคนก็ไม่ได้ส่งชื่อเราอะเราก็เลยไม่ได้รู้ก็มีพอดีพอดี
ย้ำด้วย
โมเขามีพอดี
ยังขยี้ขยี้ขยี้
บอกมีชื่อมีรูป ก็เลยขอรูปไปดูบอกคุณยายช่วยไปแคสงานให้หน่อยสิ
อืม
อืม
ไปเล่นหนังบอกไม่เอาอะเล่นหนังอะขี้เกียจท่องบทเพราะเราก็กลัวว่าท่องบทไปแล้วแล้วเดี๋ยวเล่นไม่ได้จะเดือดร้อนคนอื่นเขา
อ่า
บอกลองมาสักทีอ่ะมาก็มา
แต่คุณยายท่องบทเยอะมากเลย
มาก็มา ค่ะ
เยอะมากครับ
ยายท่อง บทเยอะมาก
เดี๋ยวมาเป็นเล่มเลย
ครับ
แต่
มาก็มาก็เจอผู้กำกับไอ้เขาก็ถ่ายไปให้ผู้กำกับดูผู้กำกับก็ชอบใจ ก็เลยเรียกมาเจอกับ Bbillkin ก็เลยเป็นที่มาที่ไปตรงนี้
สนุกไหมคะในกอง
ก็สนุกค่ะแต่เป็นคือ
แต่แต่แต่
แต่แต่มาละแต่มาละ
คือคือคือแต่แต่ว่าบทบท
ไม่ต้องเกรงใจยายแล้วเอาไปเลย
อืม
บทนี้คือเป็น อาม่าที่ต้องเก็บกด
เออ
เก็บกด
อืม
เก็บกด
เก็บกดจากผู้
เก็บ
กับ
กำกับอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
กดจากผู้กำกับ
กับใครกับหลาน
คือคือ
จากหลานนะจากหลาน
คือคือ
เฮ้ยอาม่าเก็บกด
เล่นไม่ได้หัวเราะไม่ได้ยิ้มไม่ได้
ในความรู้สึกเขาเป็นอย่างนั้น
อ๋อเป็นแนว
คือต้องเป็นคนแบบ
อาม่าคนจีน
ไม่ไม่แสดงความรู้สึกออกมา
คือคือตัวเองเป็นคนรู้สึกตัวเองเป็นคนสนุกไง
อืม
ชอบเล่นชอบอะไรต่ออะไรแต่ต้องมาอยู่ตรงนี้คือยิ้มก็ไม่ได้นะจะแสดงความรักก็ไม่ได้นะ
เออดุด้วย
อืมอ่ะดุดุ
จะแสดงอะไรก็ไม่ได้คือต้องเก็บอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาเป็นอย่างนั้น
เล่นเสร็จแล้วหลงรัก Bbillkin ไหมคะเล่นจนจบแล้ว
หลงรักทุกคนนะคะตรงนี้
นะ
เออใครๆก็รัก Bbillkin
Bbillkin ไม่พิเศษเหรอคะ
ตาสายตา
Bbillkin เหรอคะ
คุณเชื่อภาพที่คุณเห็นเนี่ยคุณต้องดูนิสัยในกองมันก่อน
ต้องไปดู
พี่ดูดีมากเลยค่ะยังไงคะพี่ดูนิสัยในกอง
อ่า อ่าใช่
น่ารักมากครับ
เขาเป็นยังไงคะ
น่ารัก น่ารัก
แต่
แหม
แต่วันแรกเรามาจะจำคำจำ
ทีมงานรอว่าปิดกล้องเมื่อไหร่มีปิดไฟแล้วลุมกระทืบอ่ะ
ลุม happy birthday
ต้อง
Happy birthday
อ่า
เราต้องไปดูเพราะว่าเขาถามอยู่ตลอดเวลาอาม่ารักใครที่มากที่สุด
อ่า
เพราะนั้นต้องไปดู
ทำไมทำไมต้องถามอ่ะทำไมต้องถาม
อย่าละ
อ่าถามของมาที่ผมดีกว่า
ไอ้อะ มันเป็นมันมันมันอยู่ในเรื่อง
มันเป็นมันเป็นใน
ต้องถาม
ไงพี่พัด
เรื่อง
คนนี้
ใช่
ต้องไปดูที่โรงหนังครับ
ต้องไปดูต้องไปดู ต้องไปดูครับ
อ่ะเอาไปพี่เผือกพี่เผือกพี่เผือกกับบทที่บอกยากพอสมควร
ครับ ก็
ยากมาก
ด้วยความที่ต้องเนี่ยแหละพัดก็บอกว่าเหลืออย่างเดียวคือเราดูมีทรงมากไปหน่อยคือบทกูโซยเนี่ยมันต้องไม่มีงานมีการทำเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็กินเหล้าเมายามันคือ ผม Bbillkin ลดน้ำหนักผมนี่ต้องไปเพิ่ม
อ่ะฮะ
คือเรื่องนี้พุงเพิงอะไรเอาให้มันออกมามากที่สุดพฤติกรรมการดงการเดินอะไรก็ต้องไปไปสลายทรง เพื่อให้เข้ากับบทของของโซยนะครับแล้วก็วันที่โทรมาก็ผมก็ถามว่าใครเป็นคนกำกับ เขาบอกพัดที่ทำฉลาดเกมโกงผมแบบโหต้อง cast ให้ผ่านแล้วเพราะว่า คือถ้าจะมีโทษนะฮะถ้าจะมีมนุษย์คนไหนที่กล้าทำฉลาดเกมโกงต่อจาก original
เออ
ผมนับถือใจของคนคนนั้นมากแล้วมาทำเป็นซีรีส์แล้วแล้วมันทำได้ดีในแบบของตัวเองเนี่ยผมยกนิ้วให้พัดอยู่แล้วในใจ
นิ้วโป้ง
นิ้วก็
เออ
โป้งสิ
โป้ง
นิ้วโป้งเพราะฉะนั้น
ปิดไฟปิดไฟ
พอเลยมีโอกาสนี้ผมก็ต้องทำให้มันดีที่สุด
เมื่อกี้พี่บอกว่าจ จริงแล้วด้วย character เราด้วยด้วยตัวตนเราไม่ได้เป็นแบบ
ครับ
อาสวยเลย
นั้นเลยกลับกลายเป็นว่าเราเป็นอีกแบบหนึ่ง
จะเป็น จะเป็นคล้ายๆกูเทียนมากกว่าว่าผมเป็นพี่ชายคนโตแล้วก็ทำงานก่อนน้องๆ
เออ แล้ว ตอนแสดงมันมีความขัดแบบหืมถ้าฉันมีน้องแบบนี้หรือมีครอบครัวที่เป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
คือโชคดีที่เราก็เป็นครอบครัวคนจีนเหมือนกันแล้วเราก็จะพอเห็นภาพของแบบเนี่ย ทุกครอบครัวจะมีอากูอาเจกสักคนหนึ่งที่ติดไพ่แล้วก็มาแล้วก็ไม่ค่อยมีงานมีการแต่มาทีไรหลานๆได้หัวเราะเฮฮาอาม่าเฮฮาคือมาเพื่อ
อ่าอ่าอ่า
เด็กๆจะชอบคนนี้แหละ
entertain ใช่เด็กๆก็จะสนิทกับคนนี้ซึ่งเราก็เลยเห็นภาพมันค่อน
อ่าใช่
อ๋อ
ข้างชัดอยู่ครับ
อ่ะคนสุดท้ายพี่กิ้นค่ะ
กินต่อ
กว่าคุณจะผ่านมาได้นะคะเออเป็นไงบ้างคะกว่าจะได้เป็น
กับเรื่องนี้ ว่าจะผ่านมาได้กลับมาเป็น
มองหน้าพี่พันธ์แล้วตอบแหละ
ไม่
เออ
เออ
ไม่ถึงอะไรนะครับผม
ป่าเรา
กว่าจะ
เราจะได้
จะมาถึง
กว่า
ปรา
เป็น
ป่าป่า
จะได้เล่นบทนี้เออ
ปรากฏการณ์แสดงโดยไม่แสดงเกิดขึ้นได้ยังไง
อ๋อ อ๋อ ก็ก็จริงๆตั้งแต่อย่างที่พี่พัฒน์เล่าเลยฮะหมายถึงว่าจริงๆแล้วผมมา cast เรื่องเนี้ยหลายรอบมาก หลายรอบแบบมีรอบหนึ่งรอบสองรอบสามอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าเราก็พยายามปรับจูนกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วถ้าถ้าในพูดพูดในมุมของการทำงานในฐานะนักแสดงอะไรเงี้ยผมว่าการการทำงานกับหนังเรื่องเนี้ยมันมันให้ มันให้ประตูบานใหม่กับผมอะหมายถึงว่าตั้งแต่วันแรกที่คุยกับพี่พัฒน์เลยจริงๆแล้วผมก็จะมี มีวิธีการทำงานที่ที่อาจจะเป็นเหมือน ประสบการณ์มันบอกเราแบบนี้อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าจริงๆแล้วพอเราพอเรามีการจูนคุยกันเรื่อยๆมันมันมันเหมือนเราเราก็เริ่มรู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วสิ่งที่เรากำลัง มองอยู่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ที่เขามองหา ภาพเรามันอาจจะยังไม่ตรงกันอะไรเงี้ยผมจำได้ว่าคำที่พี่พัฒน์พูดกับผมคือหมายถึงว่าจริงๆแล้วประตูสู่ สู่งานที่ดีสู่งานงานที่แบบมีคุณภาพอ่ะมันอาจจะไม่ได้มี ประตูบานเดียวหรือมีทางเดินทางเดียวหรือวิธีการวิธีการเดียวอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคำนั้นเป็นคำที่ทำให้ผมแบบ รู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเราละทิ้งประสบการณ์ทั้งหมดความคิดเอ่อ
อืม
attitude ทั้งหมดแล้วหมายถึงว่าโอเค ผมขอแบบเข้าไปนัด เวิร์กช็อป acting ใหม่เลยแล้วก็หมายถึงว่าขอเตรียมตัวทุกอย่างเพื่อที่จะแบบ เตรียมตัวกับบทนี้วิธีการแบบนี้โดยเฉพาะอะไรเงี้ยโอ้โหผมว่ามัน มันผ่านหลายด่านนะมันผ่านหลายด่านมันผ่านแบบ มันผ่านการแบบปรับจูนการพูดคุยกันเยอะมากอะไรเงี้ยทั้งทั้งทั้งอย่างแรกเลยอย่างที่บอกคือวิธีการอะไรเงี้ยแล้วก็พวก character วิธีการแล้วก็ รูปลักษณ์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าเป็นเป็นเป็นหนังเรื่องแรกด้วยแล้วก็หมายถึงว่าดีใจที่แบบได้ทำงานกับพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า คลิกแล้วก็ happy ที่ที่ทำมันอย่างเต็มที่แล้วมันออกมาแบบนี้ครับผม
อ่าอยากให้ฝากถึงหนังเรื่องนี้เพราะว่าสิ่งที่เห็นในหนังก็คือการ สัมพันธ์ในครอบครัว อยากให้คนดูได้อะไรจากหนังเรื่องนี้
พี่ดูพี่อยากให้คนดูได้
ถ้าเข้าไปดู
พี่ดูพี่ดู
อะไรครับ
หมดตูดแล้วตั้งแต่เมื่อกี้
เอาพี่
อ๋อ
พูดก็ซ้ำเดิมได้ปะล่ะ
เอาพี่พัดดีกว่าพี่พัดดีกว่า
เอาพี่ปาเดียว
อ่า
ชิงชิงพูดก่อนแล้วกันนะจะได้ไม่
เอาเอาสักคน
นะ
ต้องต่อ อยากให้คุณรู้ได้อะไรจากหนังเรื่องนี้แหละครับ
อืม
ไม่มีเลยนึกไม่ออก
ผม <laughs> ผมว่านะความเห็นผมนะผมรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้ที่เราอยู่ด้วยกันตอนนี้อะสิ่งที่แบบว่ามันมีคุณค่ามากที่สุดอะคือเวลาหมายว่าเวลาเราเลือกที่จะเอาเวลาไปใช้กับอะไรอะมันยิ่งกว่าเราเลือกเอาเงินไปใช้กับอะไรอะซึ่งผมรู้สึกว่าการที่แบบการที่แบบพวกเราทุกคนแบบทุกคนแบบทุกคนนักแสดงทีมงานอะไรเงี้ยและพี่ๆสื่อมวลชนเลือกที่จะเอาเวลามามาทำสิ่งนี้ด้วยกันตรงนี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะแบบว่าทำให้หนังเรื่องนี้มีคุณค่าในตัวของมันเองครับ
คุณคุณยายแจ๋ว
ยายอะค่ะ ยายอยากให้ทุกคนดูหนังเรื่องนี้แล้วนึกถึงคนคุณย่าคุณยาย
อืม
หรือพ่อแม่ที่อยู่ที่บ้าน ยายแก่ๆอาจจะนั่งอยู่บ้านคนเดียว ซึ่งไม่เคยมีลูกหลานมาหาเลย เขาก็คิดถึง ความคิดถึงนะเขามี แต่เขาบางทีเขาก็อาจจะไม่กล้าพูดออกมา ก็อยากจะให้หนังเรื่องนี้สะท้อนถึงความรักของคนแก่คนหนึ่งหรืออาจจะสองคนที่นั่งเฝ้าดูลูกดูหลานอยู่ เออเมื่อไหร่ลูกหลานเราจะมา ถึงแม้จะมาโดยที่ไม่มีอะไรติดมือมา แต่ได้เห็นหน้าก็ชื่นใจค่ะ
Bbillkin อ่ะในฐานะอีกเจน
ผมว่าผมว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้ตั้งแต่ตอนที่ผมอ่านบทแล้วนะมันทำให้เราได้ไปย้อนคิดถึงถึงแง่มุมอะไรหลายๆแง่มุมในในชีวิตที่จริงๆแล้วผมว่าเราเราทุกคนอย่างที่พี่พัฒน์บอกมันมันมีแง่มุมนี้อยู่แล้วหมายถึงความสัมพันธ์ของครอบครัวอ่าเราอาจจะมีครอบครัวที่แตกต่างกันแต่หมายถึงว่าแง่มุมหรือความรู้สึกอะไรเงี้ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่ที่เป็นธรรมชาติของของคนทุกคนแล้วก็เป็นประสบการณ์ร่วมของคนทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยความรู้สึกที่ที่ผมได้รับที่อยากจะให้คนทุกๆคนเหมือนกับว่าดูหนังเรื่องนี้แล้วได้กลับไปนึกคิดเหมือนกันคือหมายถึงว่ามันอาจจะมีบางเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าว่ามันมีแล้วมันอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วแล้วเราก็เราก็รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะแต่หมายถึงว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ไปนึกถึงมันหรือไม่ได้ไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับมันในในในวันนี้ขนาดนั้นแล้วพอเวลาผ่านไปเราอาจจะคือไม่อยากให้ทุกคนมานั่งเสียดาย
อืม
โอกาสหรือว่าสิ่งที่ที่ที่เราทำในวันนี้ในในวันที่มันผ่านไปมากกว่า
พี่เผือก
ครับก็เป็นหนังที่พูดเรื่องถึงครอบครัวใหญ่แล้วก็ผมว่าไม่ว่าจะเป็นใครเข้าไปดูก็จะอาจจะมีเห็นภาพของตัวเองซ้อนทับอยู่ในนั้นอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อเด็กอย่าง Bbillkin ที่กำลังโตเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับความที่เด็กวัยรุ่นจะคิดถึงครอบครัวกับคนที่อ่ะมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วการที่เราได้เนี่ยพี่ๆต้องมาทำงานกันบางทีไม่ได้เจอคนที่บ้านไม่ได้เจอป๊าป๊าหม่าม้าไม่ได้เจอคุณย่าคุณยายมาตั้งนานแล้วเหรอเราก็เราก็ไม่มีเวลาอย่างเงี้ยผมว่าหนังเรื่องนี้มันถ่ายทอดค่อนข้างที่จะครบทุกด้านเลยแล้วก็แอบกระซิบว่าที่เห็นใน trailer มันก็เป็นแค่ trailer มันยัง